สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับขั้นตอนการใช้งานของระบบ e-service ในการร้องทุกข์หรือที่เรียกว่า ครเจ็ด เป็นการยื่นแบบคำร้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผ่านทางระบบออนไลน์ เราสามารถเข้าไปยื่นคำร้องได้ที่เว็บไซต์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่ e service dot labor dot go dot th ค่ะ คลิกไปที่ e-service บริการประชาชนค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้องคลิกที่ลงทะเบียนค่ะ แล้วก็เลือกที่สำหรับประชาชนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นข้อมูลผู้ลงทะเบียนค่ะ จะให้กรอกรายละเอียดต่างๆนะคะ เช่น คำนำหน้าชื่อ ชื่อสกุล สัญชาติ ที่อยู่ เลขที่บ้านนะคะ หมู่ ตรอก ถนน จังหวัด เขตอำเภอนะคะ รหัสไปรษณีย์ ต้องกรอกให้ครบถ้วนนะคะ เลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ อีเมลค่ะ รหัสผู้ใช้งาน ทางระบบของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะเป็นคนตั้งรหัสผู้ใช้งานให้นะคะ รหัสผ่านให้คุณคิดรหัสผ่านขึ้นมาเองนะคะ ตัวเลขรวมกับตัวอักษรนะคะ ไม่น้อยกว่า แปด ตัวค่ะ รหัสผ่านผู้ใช้งานนะคะ รหัสผู้ใช้งานเนี่ยคุณต้องจดไว้ให้ดีนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าตอนนี้เรื่องของคุณดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เจ้าหน้าที่ท่านใดเป็นคนดำเนินการนะคะ อันนี้สามารถตรวจสอบได้ค่ะ รหัสผ่านก็ต้องจำให้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกรอกกันเลยค่ะ ค่ะ เลือกคำนำหน้าชื่อนะคะ แล้วก็กรอกชื่อค่ะ กรอกทุกอย่างให้ครบถ้วนตามที่หน้าจอขึ้นมาให้นะคะ ค่ะ พอทุกอย่างครบถ้วน รหัสผู้ใช้งานจะขึ้นมานะคะ ทุกท่านต้องจดรหัสผู้ใช้งานรหัสผ่านนะคะ ถ้าประสงค์จะรับอีเมลก็ติ๊ก แล้วก็ติ๊กว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ
หลังจากนั้นเรานำรหัสผู้ใช้งาน เข้ามาล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบกันเลย และเราจะเห็นหน้าหลักมีหน้าตาประมาณนี้ โดยให้เพื่อนๆเข้าไปกดที่ บริการยื่นคำร้องเกี่ยวกับสิทธิที่ได้รับเงิน และกดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกสีเขียวอยู่ที่มุมขวา หลังจากนั้นระบบจะให้ท่านกรอกข้อมูล โดยข้อมูลจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ส่วน กรอกส่วนที่หนึ่ง แล้วกดบันทึก ถึงจะกรอกส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ได้ ทางนี้ทั้งสี่ส่วนจะต้องกรอกตามความเป็นจริง สำหรับท่านใดที่ต้องการแนบไฟล์ ให้กดไปที่ แนบไฟล์ ในส่วนที่สี่ แล้วดำเนินการแนบไฟล์ เมื่อข้อมูลทุกส่วนครบแล้ว ให้คลิกส่งข้อมูลและยืนยันเพื่อส่งข้อมูลให้กับกรม โดยปุ่มจะอยู่ด้านขวาบน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน